ครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้ก็มาชมในส่วนของช่องเกษตรพอเพียงอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาชมในส่วนของตัวสวนไผ่ของท่านรองนะครับก็เดี๋ยวให้ท่านรองแนะนำตัว
ครับผม
แล้วก็อาจจะทิ้งเบอร์โทรไว้เผื่อใครสนใจเข้ามาติดต่อดูงานหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ
ได้ครับ
ครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผมผมนายธวัชชัยเขมเทียรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะค่านะครับ
ครับ
ทำแบบรูปเกษตรผสมผสานนะครับตามปรัชญาเศรษฐกิจในหลวงของรัชกาลที่เก้านะครับ
อ่า
ครับ
ครับผม
ก็ได้เริ่มทำมาประมาณ
อืม
เริ่มสองปีสอง
สองปีแล้ว
สองปีอ่า
ปีครับอันนี้อันนี้ภาพที่เห็นนี่คือคือหนึ่งปีครับ
อ๋อคือหนึ่งปี
หนึ่งปีครับผม
ด้านด้านด้านหลังทำทำเริ่มก่อนปีหนึ่งอันนี้อันนี้เพิ่งเพิ่งทำได้
ครับผม อันนี้เป็นเป็นไผ่ตัวไหนครับเนี่ยท่านรองครับ
อันนี้อันนี้สร้างมนครับสร้างมนครับ
อันนี้ซางหม่นครับ
ครับผม
ในในในเขตอำเภอเรานี่อำเภอโนนไทยนะครับมีใครปลูกไหมซางหม่นเนี่ย
ครับ ซางมนเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะมีชื่อเสียงเพิ่งจะมีเสียงครับ
เพิ่งมาชื่อเสียงเป็นเป็นเจ้าแรกที่นำมาปลูกนะครับ เพราะว่าในอำเภอโนนไทยส่วนมากจะเป็นกิมซุง
อืม
กิมซุง
ไผ่
ครับ
ครับ
กินซุง
ผมกิมซุงซะเยอะครับ เราเราจะถามในในเรื่องของ กิมซุงกับซางหม่นเนี่ยมันมันตอบโจทย์ของท่านรองตรงไหนครับตรงนี้
อ๋อคือลักษณะว่ากิมซุงเนี่ยครับมันจะเป็นอะไรกินหน่ออ่าหน่อรสชาติจะหวาน
กินหน่อเป็นพืช อ่า
ครับ
นะครับแล้วแล้วก็หน่อจะแน่น
ครับ
เนี่ยแน่น
อ่าซางหมุนเนี่ยจะจะใช้ประโยชน์ด้านลำลำแล้วก็
อืม
อ๋อเป็นลำต้นที่
ลำต้นคือคือจะ
ก็จะ
ที่ใช้
อ่า
ขายต้นแล้วก็ขายลำต้นจะเป็น
ลำต้นใช่
อ่
ส่วนใหญ่
ใช่ครับมันจะเป็นอ่าเป็นไผ่ที่ใหญ่มากใหญ่
า
อืม
อ๋อ
มากนะครับใหญ่แล้วแล้วกระบอกหนึ่งจะจะยาวครับผมยาวจะยาวมาก
อ๋อ
อันนี้ไผ่ปีเดียวครับเพิ่งเพิ่งปลูกได้ปีเดียวนะครับ
อันนี้ไผ่ปีเดียว
แล้วแล้วกี่ปีจะขายได้จะขายตัวนี้ได้
แล้ว
อ่าก็มันอันนี้เพิ่งเพิ่งไผ่ไผ่เริ่มครับประมาณประมาณปีเข้าปีที่สามเ
ปี
อืม
พราะว่าเพราะว่าปีปีแรกมันจะเป็นอย่างเงี้ยพอปีที่สองมันก็จะมีหน่อใหญ่ขึ้นมา
ที่สาม
อ๋อ ก็ค่อยๆแทง
อ๋อ
พอพออ่าพอพอลำต้นใหญ่ขึ้นแล้วหน่อก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็ต้นก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะตามตามตามนะฮะ
ออกมาเรื่อยๆครับครับ
แล้วก็ถามอีกตัวหนึ่งก็คือ
พอ
ไอ รสชาติรสชาติของของหน่อ
ครับ
กิมซุงกับซางหม่นเนี่ยก็คือแตกต่างกันไหมครับ
อ่า แตกต่างครับ
แตกต่าง
เอ่อ
ของซางหม่นนี่จะเป็นรสชาติยังไงครับ
รสชาติออกจะจืดๆแต่กิมซุงมันจะหวาน
อืม
กิมซุงหวานอ๋อ
มันจะหวานเนื้อเนื้อจะแน่นกว่า
เนื้อแน่นกว่า
เนื้อเนื้อแน่นกว่านะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็น
น้ำหนักน้ำหนักกิโลของของตัวนี้กับ กิมซุงอันไหนน้ำหนักดีกว่า
อันนี้อันนี้อันนี้ไผ่ตัวนี้มันจะออกหยาบๆนิดนึง
อ๋อเป็นเนื้อเป็นเนื้อเส้นเส้นหยาบครับดู
มันจะ เนื้อเนื้อหยาบๆนะครับมันจะไม่ละเอียดเหมือนไผ่กิมซุง
อ่า
อ๋อ
ดูหน่อนะครับเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นกินหน่อก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไผ่กินซุม
จะไม่คล้ายกันนะครับเนี่ยตัวเนี้ย
ครับกับกิมซุงครับใช่
อืม
ซะส่วนใหญ่
ครับใช่ครับผม
ก็จะเหมาะกว่าเพราะมันมีรสชาติหวานด้วย
โอ้
ใช่ครับ
อืมอันนี้ปลูกสำหรับใช้
ใช้ประโยชน์ใช้ประโยชน์
ใช้พันธุ์ ใช้ประโยชน์คือลำต้นใ
ใช้ลำต้น
ก็คือท่านลองจะปลูกผสมผสานไป
ช้ลำต้น
ผสมผสานครับ
ผสมผสาน
ไม่ใช่เฉพาะกินซุมไผ่ซาหม่งไผ่อะไร
ครับ
อ๋อ
ต่างๆด้วย
ไผ่เลี้ยงอ่าเลี้ยงแล้วก็มีไผ่เพชรภู
อ๋อ
อืม
เรือหวานเพชรภูเรือนะครับ
ครับผมเดี๋ยวมาดูมาดูของความแตกต่างกิมซุงกับซางหมุนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขยับมาตรงนี้ท่านลองขยับมาดูตัวนี้ก็ได้ครับ
ใกล้กันเลยครับผม
นี่ครับระยะเวลาการปลูกเหมือนกันหนึ่งปีครับ
ครับ ครับเข้ากัน
อันนี้ก็คือลงรุ่นเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
หนึ่งปี ลงรุ่นเดียวกันเลย
พร้อมกันเลยครับ
ครับผมอยู่ในแปลงเดียวกันนะครับเราจะสามารถดูงานได้ใครอยากมาศึกษาดูงานเกษตรอินทรีย์เกษตรพอเพียงตรงนี้ครับ
ครับ
ถ้าลอง เข้ามาดูได้นะครับ หรือว่า
ได้ครับได้ได้ได้
ยินดียินดีต้อนรับนะครับตรงนี้ครับ
ต้อนต้อนรับทุกคณะนะครับ
ครับผมตรงนี้
ครับผม
ลงความแตกต่างนะครับ ดูจากไผ่กิมซุกิมซุงกับซางหม่นนะครับ ผมกิมซุงตรงนี้ลำของมันจะดูใหญ่กว่าครับผมเนื้อจะแน่นกว่าที่เราเคยอธิบายไป
ใช่ครับ
แล้ว การตอบโจทย์ก็คือ หน่อหน่อจะขึ้นตลอดไหมครับ ของขึ้นตลอดซางหม่นขึ้นไหมครับ
ขึ้นตลอดครับขึ้นครับ ขึ้นครับ
ขึ้นเหมือนกันอ๋อ
ขอให้มีน้ำ
ขอให้มีน้ำอ๋อ
ขอให้มีน้ำนะครับมีน้ำไม่ได้แตกต่างครับขึ้นได้ตลอดถ้าเรา
ก็คือการขึ้นนี่ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย อ๋อ
อืม
มีน้ำ
มีน้ำอ๋อแต่รสชาติมันก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่ากิมซุงจะหวานเนื้อแน่นครับอันนั้นจะออกแบบ
ใช่ครับ ครับ ครับ หยาบหยาบนิดนึง
หยาบๆจืดๆอ่าแต่ว่ามันประโยชน์คนละอย่างกันเพราะว่านั้นคือใช้ลำต้นอันนี้ก็คือใช้หน่อในการบริโภค
ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นเนื้อตันครับเป็นเป็น
เนื้อตาลใช่
ส่วนส่วนหนอนนี่ราคาเดียวกันไหมครับ
อ่าส่วนใหญ่ พันธุ์นั้นจะไม่ค่อยมีใครขายถามถามซื้อเท่าไหร่นะแต่แต่
อ๋อไม่ค่อยมีใครส่วนใหญ่
เอ่อ
แต่พันธุ์นี้
ก็จะเอาไผ่กินซุงเพราะ
ไผ่กิมซุงกิมซุง
ไผ่กิมซุง
มันรสชาติมันหวาน
ใช่ครับแล้วต้มแป๊บเดียวก็สามารถที่กินได้เลย
อ๋อ
อืม
ครับ
อ๋อ
อ่า
อันนี้มีใครมีมีหน่อที่จำหน่ายนะครับตรงช่วงช่วงเนี้ย
อ่าปีปีนี้ยังยังไม่มีครับแต่ปีหน้าจะมีเพราะปีหน้าเริ่มจากมกราเลยเพราะปีนี้ต้องต้องเอาต้องการลำต้นก่อนให้มันให้มันมีโครงสร้างที่แข็งแรง
ยังไม่มี อ๋อ มกราเลย อ๋อ อ๋อ
ให้มัน
ก็คือปีหนึ่งเราก็ยัง
ยังยัง
ก็ส่วนใหญ่ก็เก็บกินเองก็ก่อน
อ่
ใช่ครับใช่
ส่วนใหญ่
าบริโภค
ใช่ครับ
อาจจะเข้าปีที่สองแล้ว
ก่อนตอนนี้
ปีที่สอง
เราจะเริ่มขายได้แล้ว
ใช่ครับ
มันจะเหลือกินแล้ว
อืม
ครับ
อ่า
เริ่มตั้งแต่มกราเลยครับเพราะเราจะมีกินตั้งแต่ช่วงหน้าหน้าแล้ง
มกราเราจะมี ใช่เราถ้าใครมีอยากจะ ชิมชิมหน่อหรือผลผลิตตรงเนี้ยเข้ามาชมที่สวนได้เลย
ครับ
ครับผม
เออ อ๋อยังไงก็ถ้าจะเข้ามาชมสวนหรือยังไงก็ ถามท่านรองขอทิ้งเบอร์โทรให้กับทางคนที่อยากเข้ามาชมฟาร์ม
อ๋อ ครับก็
หรือชมสวนของท่านรองครับผม
ได้ครับก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ สาม สอง เจ็ด ห้า หกนะครับหรือเข้าไปดูใน Facebook นะครับก็ลองธวัชชัยเข็มสันเทียนะครับ
อืม
จะมี Facebook ให้ให้ดูหลากหลาย
ครับครับ
โอเค
นะครับผม
ก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับในส่วนของช่องเกษตรพอเพียงนะครับก็ฝากกดติดตาม
ครับผม
กด Subscribe ด้วยนะครับในส่วนของตัวช่องเกษตรพอเพียงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับในส่วนของทีมงานที่ทำ แนะนำในส่วนของตัวการทำเกษตรต่างๆของเกษตรกรให้ความรู้ในส่วนของตัวเกษตรกรด้วยนะครับ ครับ อี พี นี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมผมเสี่ยเอนะครับไผ่กิมซุงไผ่โคราชนะครับ
ครับผมโต้งนะครับช่องเกษตรพอเพียงนะครับวันนี้เรามาพบกัน อี พี นี้นะครับในส่วนของตัวไผ่กินซุมนะครับ ก็จะมาคุยกับทางเสี่ยอีนะครับวันนี้ ทางช่องเกษตรพอเพียงแล้วก็เสี่ยอีนะครับมาเยี่ยมชมในส่วนของตัวลูกสวนของเรา
ลูกสวน ใช่ครับที่เรา
นะครับ ที่เราขายกิ่งพันธุ์ให้เขาไปนะครับแล้วตอนนี้เราก็มาติดตามดูในส่วนของตัวลูกสวนของเราผลผลิตเป็นยังไง
ที่ ใช่ครับผม
อะไรเป็นยังไงนะครับ
มันตอบโจทย์กับเขาไหมอ่า
เพราะว่าตอนนี้ก็คือว่า ในส่วนของไผ่กินซุมเราถ้าสั่งซื้อกิ่งพันธุ์อะไรต่างๆจากของเราเราก็มีติดตามดูแล้วก็รับซื้อ
รับซื้อคืนใช่ผลผลิตใช่
ในส่วนของตัว ผลผลิตที่ออกมาได้ทั้งหมดเลย
อ่าใช่ครับผม
นะครับเสี่ยเอครับ
เราก็จะแนะนำในส่วนของ แปรรูปด้วยครับที่จากลูกสวนเราซื้อกิ่งพันธุ์จากเราไปเราสามารถแปรรูปขนาดไหนได้ไปเป็นวัตถุดิบอะไรได้บ้างเราก็แนะนำให้กับลูกสวนเราตลอดเลยครับตอนนี้คือเรามาเยี่ยมชมในลูกสวนของเราตรงนี้นะครับผมเรามาดูระยะเวลาในการปลูกของของลูกสวนนะครับอันนี้
ครับเสี่ยเอครับ
ประมาณหนึ่งปีครับผมใช่ครับหนึ่งปีนะครับกอนี้หนึ่งปีครับผม
อันนี้อันนี้กี่ หนึ่งปีนะครับเสี่ย
มันออกหน่อช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งที่สุดแล้ว
อืม
นี่ช่วงเมษาปลายเมษาวันนี้เราอัดรายการที่ วันที่ยี่สิบสาม
ครับ
ยี่สิบสามเมษายนหกสามนะครับ เราเลยมาดูลูกสวนของเราครับผม อันนี้คือเอากิ่งพันธุ์เรามาหนึ่งปีละ
ครับ
ครับผมหนึ่งปีละ ตรงนี้ จากหน้าแล้งขนาดหน้าแล้งยังมีหนอออกเลยครับผมตัวนี้หนอตอบโจทย์ได้เลยครับถ้ามีน้ำที่ผมบอกว่ามีน้ำออกทั้งปีของไผ่กิมซุง
ครับ ครับเสี่ยเอครับเดี๋ยวเดี๋ยวถามเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับอาจเกษตรกรรายใหม่อาจจะเพิ่งเริ่มปลูกหรือว่า เพิ่งเริ่มที่จะหาว่าจะปลูกอะไรดี แล้วก็มองว่าในส่วนของตัวไผ่กิมซุงมันเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ ไอตัวช่วงฤดูกาลที่เหมาะสมที่เสี่ยเอคิดว่าจะปลูกแล้วก็จะดูแลบำรุงรักษาตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับเสี่ยเอครับ
ครับผมเรายังยึดคอนเซปต์เดิมคือคล้ายๆกับว่าปลูกช่วงต้นฝน
ครับ
ต้นของฝนก็คือเดือน พฤษภามิถุนาช่วงนี้ครับคือเรา
ครับก็ใกล้ละช่วงนี้ละ
ใช่ครับผมเพราะว่าเราใช้ฝนเป็นตัวนำในการปลูกเพราะว่าเราไม่ต้องดูแลช่วงช่วงหน้าฝนคือไม่ต้องดูแลเลยเราปลูกปุ๊บ แล้วก็ฝนตกมามันก็จะ
เปอร์เซ็นต์ในส่วนของตัวการรอดต่างๆ ก็จะ
ใช่เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับผม
จะรอดได้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับผมแล้วก็สี่เดือนคุณก็จะเห็นหน่อที่ผมบอกว่าสี่เดือนปลูกหน้าฝนสี่เดือนคุณเห็นหน่อได้เลยครับผมตรงนี้
อืม ครับตัวนี้ก็คือระยะเวลาประมาณหนึ่งปี
ใช่หนึ่งปีครับผม
ใช่ไหมครับเสี่ยครับ ตัวนี้ก็คือเรา
แต่
แนะนำเกษตรกรเบื้องต้นก็คือว่าเราเริ่มปลูกในส่วนของตัวกอแรกขึ้นมาก่อน
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ให้มันแทงหน่อ ในส่วนของตัวการปลูกอะไรต่างๆเสี่ยช่วยอธิบายเบื้องต้นหน่อยครับ
ครับผม
ว่าขนาดไหนเราเราควรดูแลขนาดไหนเอาไว้กี่กอแล้วเราจะตัดได้ตอนไหนอะไรยังไงนะครับ
ครับผมอันนี้คือปลูกระยะระยะหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีนี่คือต้นต้นแรกของมันครับผมอันนี้คือต้นแรกของมันต้นแรกของมันใช่ครับเพราะว่ากิ่งกิ่งจะแตกเยอะคือต้นแรกคือต้นแม่ของมัน
หนึ่งปีนะครับ ต้นแรกที่เราเอามาทำกิ่งพันธุ์ตอนแรกเลย ครับ
อันนี้สมควรที่จะตัดออกได้แล้วเพราะว่าหน่อหน่อที่ขึ้นมานี่เยอะแล้วครับอันนี้คือต้นที่สอง
อืม อืม
นี่คือต้นสองต้นสามตรงนี้ครับอันนี้สี่สี่ต้นนี้เอาไว้เอาต้นแม่ออกครับพอต้นแม่ออกตรงนี้ปุ๊บมันจะสร้างหน่อขึ้นมาเยอะ
ครับ
หน่อที่สร้างขึ้นมาเรามีต้นแม่แล้วสี่ต้น แล้วก็ลูกที่ขึ้นมาก็คือหน่อหน่อคือให้ผลผลิตของเราเกษตรกรสามารถตัดขายตัดกินได้เลยตรงนี้ครับ
อืม เราเราควรปลูกไว้ประมาณกี่ต้นดีครับเสี่ยครับ
สี่ต้นครับตอนนี้คือเอาไว้แค่สี่ต้นก็พอครับผมถ้าเอาไว้เยอะปุ๊บหน่อจะไม่ขึ้น
สี่ต้น อืม
เพราะว่ามันจะไปเลี้ยงที่ใบ
ครับ
ครับผมแขนงตรงนี้ก็คือหน่อหน่อที่อยู่ใต้ดิน
ครับ
ครับผมตรงเนี้ยถ้าเราเอาไว้เยอะมันก็จะไปเลี้ยงตรงเนี้ย ตรงตรงกิ่งพันธุ์กิ่งกิ่งที่เรามีใบเนี้ยมันจะไปเลี้ยงตรงเนี้ย
อืม อืม
แต่ว่าถ้ามันไม่มีต้นเยอะปุ๊บมันจะสร้างทายาทขึ้นมา
ครับ อืม
คือหน่อหนึ่งเวลาเราตัดเนี่ย มันจะตัดหนึ่งออกสองตัดหนึ่งออกสองถ้ามีน้ำนะครับ
อืม ก็คือจะตัดหนึ่งแล้วก็ออกสอง
ใช่มันจะแตกแตกแตกแขนงออกมาเลยดูใกล้ๆก็ได้ครับนี่ช่วงนี้มันจะมีหน่อขึ้นมาเลยใช่ครับอันนี้ขณะนี้ช่วงหน้าแล้งนะครับ
อืม ดูใกล้ๆก็ได้ครับ นะครับในส่วนของตัวหน่อเล็กหน่อใหญ่
อ๋อใช่นี่ครับ อืม
ตัวนี้การดูแลในส่วนของตัวที่เป็นระบบน้ำ ดูแลยังไงครับเสครับ
อันนี้เป็นระบบ ช่วงนี้น่าจะเป็น ของน้ำหยดอย่างเดียวใช่ครับ
อืม ในส่วนของตัวน้ำหยดนี่ก็คือว่า วันหนึ่งเราเราควรเปิดน้ำให้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ดีครับเส
น่าจะเป็นเปิดช่วงเย็นอย่างเดียวเลยเพราะว่าอากาศจะจะเย็นด้วยแล้วก็การชุ่มชื้นของละแวกคอมันได้เพราะว่าไผ่กิมซุงไม่ต้องการน้ำเยอะ
อืม
ต้องการน้ำแค่อยู่ในละแวกของกอกอไผ่ก็พอเพราะว่า
ก็ใช้เป็นระบบน้ำหยดแล้วก็ให้มันคุมเฉพาะแค่ตรงกอ
ใช่ ใช่ให้ดีก็คือมีวัสดุก็คือพวกฟางพวกแกบหรืออะไรก็ช่างครับมาคุมที่
แค่นั้นพอ อืม
ที่โคนโคนของมันจะทำให้บริเวณโคนของไผ่กิมซุงตรงเนี้ย มันชุ่มชื้นแล้วก็จะแตกหน่อขึ้นมาเยอะขึ้นครับผม
ครับ โอเคครับ
อ่า
ในส่วนของ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวชม อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับผม